ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ได้ลงพื้นที่ไปติดตามและประเมินผลลัพธ์โครงการในจังหวัดน่าน ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็ขอมอบให้คุณสมพงษ์ได้บรรยายต่อเลยครับ
ครับผม ในตัวกิจกรรมเองเนี่ยก็จะเป็นการอบรมความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์อะนะ อีกกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดนางฟ้าให้เป็นสินค้าโอท็อป โดยกลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยก็จะนำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมาโพสต์ขายออนไลน์อีกทีหนึ่งตัวอย่างเช่นน้ำพริกเห็ดแหนมเห็ดลาบเห็ดน้ำยาเห็ด โครงการเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียว มีคนมาร่วมโครงการตั้ง57 คน พอโครงการจบก็มีคนรวมกลุ่มไปทำกลุ่มอาชีพตั้ง10 คน ส่วนคนอื่นๆที่มาเข้าร่วมโครงการก็จะมีอาชีพหลักเป็นเกษตรกรขายข้าวแกงก็ใช้ประโยชน์จากการโพสต์ขายของออนไลน์เดลิเวอรี่อะไรก็ว่าไป รายได้เสริมก็เฉลี่ย 300-500 บาทต่อวันเลยนะ
และตัวอย่างในคลิปก็จะเป็นการสาธิตการถ่ายภาพเพื่อไปโพสต์ขายออนไลน์ครับผม และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างที่ได้มาครับ
เธอคิดเหมือนกันไหม V1
ฉันก็คิดเหมือนกัน B2
อืม <laughs> อ๋อ มาโรย
อร่อยจริงๆ
สุดยอดเยี่ยมเลย
พักจากเรื่องกินก็มาในจังหวัดแพร่ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ โครงการฝึกทักษะการประดิษฐ์เก้าอี้สุขา
โครงการนี้ก็มีคนเข้าร่วมตั้ง38 คนเลยนะ กลุ่มจิตอาสาเหล่านี้ก็มารวมตัวกันที่จะประดิษฐ์เก้าอี้สุขาและนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน
เราไปดูวิธีการใช้เก้าอี้กันดีกว่าเลยครับ
ขอโทษนะคะ เก้าอี้นี้มันใช้ยังไงคะ สาธิตให้ดิฉันดูหน่อยสิคะ
โอ้ยเก้าอี้นี่ใช้ง่ายจะตายก็แค่กางขาออกมา แล้วก็เปิดฝาชักโครกใส่ถังก็พร้อมที่จะให้คนแก่เขาได้หย่อนก้นลงไปเลยละจ้ะ
โอ้มันช่างนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยอยากซื้อกลับไปเก็บที่บ้านสักตัวป้าครับป้าครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เอาเหรอไม่ขายเหรอลุกก็ได้ อันนี้แจกไปแล้วกี่ตัวครับทำกี่ตัว
เห็นเขาบอกว่าทำมา30ตัวแล้วก็แจกไป28ตัวแล้วค่ะ
แปลว่าเหลือสำรองอีก2ตัวสินะ
สำหรับเก้าอี้เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะ คนที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยก็มีความสะดวกสบายขึ้น จากที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่ตลอดเวลาต้องพาไปขับถ่ายพาไปห้องน้ำที่ลื่นๆก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นคนที่สละเวลามาดูแลผู้สูงอายุก็มีเวลามากขึ้นในการออกไปทำงานข้างนอก
สำหรับข้อสังเกตที่ได้มานะครับ เก้าอี้สุขาที่ผลิตมาทั้งหมดจะมีขนาดที่เท่ากัน ซึ่งแตกต่างจากผู้ใช้นะครับที่มีขนาดตัวที่ไม่เหมือนกัน
ยกตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายบางคนนะครับ ที่เป็นผู้สูงอายุติดเตียงเนี่ย ขนาดตัวเขาก็จะเล็กมาก เวลานั่งชักโครกลงไปเนี่ย ตัวเขาก็จะตกลงไปในถังได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวถังเนี่ยจะมีรูที่เป็นขนาดใหญ่ แต่คนที่นั่งขนาดตัวเขาเล็กเกินไปครับผม
สุดท้ายองค์กรและกลุ่มเป้าหมายก็ได้รับข้อสังเกตไป เพื่อที่จะไปตรวจสอบดูแลเก้าอี้เป็นประจำทุกเดือนเพื่อซ่อมแซมและปรับปรุง เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
แม่ ทำไปได้
ถ่ายคลิปไปแล้ว